สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา จัดพิธีส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ที่จะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ได้มีพิธีส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมโดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา นางสาวธีรารัตน์ร่มรื่น ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา และนักกีฬาเจ้าหน้าที่ของสโมสรกีฬาในสังกัดของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันในรอบสุดท้าย โดยการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ที่จังหวัดจันทบุรี จะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่สิบสี่ ชนิดกีฬา เป็นนักกีฬา สี่ร้อยหกสิบ คน และเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสอง คนในการจัดงานพิธีส่งตัวนักกีฬา และเจ้าหน้าที่ได้มีหน่วยให้การสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ เทศบาลนครนครราชสีมาสนับสนุนสถานที่ในการจัดพิธีส่งตัวนักกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณค่าชุดพิธีการให้แก่นักกีฬา เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ผลงานของทัพนักกีฬาเยาวชนตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกม ที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมนักกีฬาตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา จบการแข่งขันในอันดับที่ หก ของตารางเหรียญ สามารถคว้ามาได้ สามสิบ เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน และ ยี่สิบสอง เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด เจ็ดสิบหก เหรียญครับ